ไหนวันนี้ใครโสดมาเที่ยวบ้างครับวันนี้มีไหมฮะ มีใครที่อกหักแต่บอกแฟนที่บ้านไม่ได้มีบ้างไหมฮะ
เอ๊ะแฟนคลับ
หากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขา
สองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจไปหนึ่งสองรักทั้งเขาและฉัน ฝันไปหรือเธอมีใครยอมทนบ้างไหม ลืมตาตื่นมาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้เลือกสักทีเธอเอาสักทาง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ wayacmplife เนาะ นี่ ลานกางเต็นท์ของเรานะคะ พรุ่งนี้เราจะมาดูคอนเสิร์ตนะคะ แต่ว่าเรามากางก่อน ก่อน1วันเนาะแล้วก่อนคอนเสิร์ตพรุ่งนี้นะคะ ก็เนี่ยเราก็นัดเพื่อนๆนะคะ มากันตอน 10 โมงเช้า ตอนนี้เวลา 4 โมงเย็นจะ 5 โมงแล้วค่ะ เพิ่งถึง แต่คุณเพื่อนยังไม่ถึง นัดเพื่อน 10 โมง 10 โมงไม่มีอยู่จริงนะคะทุกคน นี่อันนี้คือของเรา เราก็จะลงเต็นท์กันตรง หน้าน้ำกันตรงนี้เนาะ นี่เลย คือตอนนี้เราก็ กะว่าจะแบบ10 โมงมาถึงเนาะ นั่งกินข้าวเที่ยงข้าวเช้าอะไรเงี้ย ตอนนี้ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กิน ข้าวเที่ยงก็ยังไม่ได้กิน เนี่ยมากินข้าวเย็นเลยทีเดียว นี่นะคะ ก็ นี่คือบรรยากาศนะคะ วันนี้เรามาวันศุกร์เนาะ บรรยากาศของ wayacmplife นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ เวลา มันก็จะมืดหน่อยเนาะ ก็จะเป็นเวลาแบบ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ เที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วเนาะ เที่ยงคืน40นะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ 19 องศานะคะทุกคน อากาศดีมากเลยค่ะ ที่ wayacmplife นะคะ นี่ก็แคมป์ของพวกเราเนาะ ก็จะ รกๆนิดนึงนะ <laughs> ความหิวตอนกลางคืนก็จะมีแบบ ต้มมาม่านะคะ ต้ม ราเมงอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนนี้คุณเพื่อนก็เข้าไปนอนแล้วค่ะ เต็นท์ที่1 แล้วก็เต็นท์ที่2ใส่ข้าวแน่นอนอ่ะ ข้าวห่อไข่ไข่ห่อข้าว
หมดเลยดีกว่า
หมดเลย
เหลือ
ลืมบอกว่าผัดไส้กรอกให้เราก่อน
เยอะไปเปล่าวะ
ไม่เยอะไม่เยอะหรอกห่อได้อยู่ ห่อได้ ข้าวกับจาน
ไอ้ไส้กรอกมันจะไม่ได้ทอดหรอ ได้ไหม
กลาง ถึงเต็นท์ขนาดนั้น
เดี๋ยวไปทอดนิดนึง ไส้กรอก
ห่อเลยพอดีแล้วน่ะแล้วว่าไข่มันต้องห้ามแบบไอ้นี่เกิน มันจะเหมือนไข่เจียว จานน่ะ
เอางี้เลยอะว้าย
ไอ้เหลืออีกหน่อย เออมันต้องห่อ
มันไม่ได้มันยังไม่เซ็ตตัวเลย
ไม่ที่จริงเราต้องใส่กระทะนั่นเลยเวลานี่ปุ๊บเราคว่ำกระทะไง
เออ
ลืม
เดี๋ยว
กะจะเอาแค่แบบให้มันใหญ่เข้าไว้ใหญ่เข้าไว้ ลืมว่าต้องคว่ำกระทะด้วย
เออมันต้องแบบนี้เซ็ตตัวแล้ว มันก็ยังใหญ่ไปอยู่ดีอะข้าวอะเยอะไปอยู่ดี
อะไรวะ ไม่ถ้าเรามีกระทะแบบนั้นอ่ะมันได้อยู่เอานั้นลงข้างล่างพอดี เอา
เออสูงๆดีเออซ้ำนี่ละ เอ้าบักโตมันเหี่ยวใส่เสือ
แบ่งปะ
แล้วยูกินมั้งเนี่ย
ใช่ไหม อะไรอ่ะให้กินแค่ให้กินเฉาก๊วยนะยูไม่กินเฉาก๊วย
ยูไม่กินอ่ะ ทำไมอ่ะ
ยูชอบน้ำมันยูไม่ชอบไอ้นี่มันขี้เกียจเคี้ยว
โอ้ยได้แล้วแหละไม่ใช่มันจืดเหรอพอโดนไอ้พวกกุ้งหมึกอะ
กินไปเลยเฉาก๊วยอ่ะ
ขอชิมหน่อย นัวละ
ถ้าเข้า หากินนี่แบบทำไมมันเป็น เจ็บได้เอาเปลือก
อันนี้คือเต็นท์ของเรานะคะ อันนี้เต็นท์เพื่อนยิว อันนี้เต็นท์ของเรา อันนี้เต็นท์ของคุณเพื่อนหนุ่ม มันก็จะรกนิดนึงนะ ตามสไตล์คนแคมปิ้ง คนทำกับข้าว ไม่มีเต็นท์ไหนไม่รกนะคะ
เดี๋ยวเราไปจัดของก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเอาพวกไอ้นี่ไปได้ไหม
อืม
เรากินกุ้งถังกันนะ <laughs> ทำกันกุ้งถังนะอันนี้ซอสที่เหลือ อันนี้ที่เหลือ มันก็จะเหลือหลงเหลงแหละ เพราะว่าเรากินแล้ว ตรงนั้นก็จะเป็นน้ำนะคะ คือน้ำอากาศแบบน้ำเย็นมากแล้วอากาศแบบดี ในห้องนอนเราก็จะรกนิดนึง นี่นะคุณเพื่อน มาสุดท้ายความอยากกินซาชิมิไม่มีมีดด้วยนะ หั่นดูมันก็เละหน่อย กินเลยค่ะเพื่อนๆ กับทำกุ้งถัง ไม่มีคำว่าสะอาดสะอ้านนะคะสำหรับเป็นเรา โสโครกได้อีก
สุขอนามัย
ถูกลืม
ไม่มี
ไม่มี ถูกลืมไปแล้วค่ะ สุขาอนามัย
ใหม่นะครับ <laughs> จะเดินไกลเอาเราเปล่าๆนะครับ เป็นดีเจสาวสวยเรามีโซนอาหารนะครับ เป็น food zone ให้ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวลองมาดูกันนะฮะว่าเราจะมีร้านไหนมากันบ้างนะครับ นอกจากนี้เรามีเครื่องดื่มจากสิงห์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันหน่อย ผมขออนุญาตเดินข้ามไปดูเลยแล้วกันนะฮะตอนนี้ เรามีเครื่องดื่มจากสิงห์ฮะ ที่ผมชอบที่สุดเลยนะฮะพูดได้ไหม <laughs> อะไรนะ มีโต๊ะให้ด้วย ผมชอบสิงห์เลมอนโซดานะฮะ เวลาออกกำลังกายเราได้ดื่มสิงห์เลมอนโซดาเนี่ยนะฮะก็ชอบมาก แล้วก็กระป๋องนี้ก็ชอบ อันนี้แจกฟรีไหมหรือว่าขาย ขายนะโอเค นี่นะฮะสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์เลดเลมอนโซดานะเครื่องดื่มนะฮะจากสิงห์นะครับต่างๆมาได้เลยนะครับ เย็นเย็นสดชื่นนะฮะมีโต๊ะให้ด้วย มีโต๊ะให้ด้วยฮะนี่เข้ามานอกจากนี้นะฮะเรามีบู ของโซวิเนียด้วยนะครับเผื่อท่านใดนะฮะอยากจะได้เสื้อแบบ Limited Edition นะครับจากวง
ก็ได้ไม่ได้จับ
Indigo มีหนึ่งลายนะฮะของวง Indigo ฮะ
เอาแบงค์อ่ะ
เส้นบางๆฮะยังฟังอยู่ทุกวันนี้นะครับผมชอบมากเริ่มจากวง Indigo มีจำหน่ายด้วยนะครับและการเอาร่างกายของเรามา collab กับธรรมชาติ collab กับเสียงดนตรี collab กับความสนุกสนานนะครับผมที่ทาง
ได้ยัง
Sing Corporation นะครับและ Music Move ครับเป็นผู้จัดมาให้กับพวกเราในวันนี้ครับและในวันนี้ครับเรา
ใส่เยอะๆใส่เยอะ
ใส่เยอะใส่เยอะ
มี line up ศิลปินครับที่จะมา เจอกันนะฮะแล้วก็
เจมส์เสียงอะไรเจมส์
ให้กับหลายๆคนนะแฟนคลับได้คิดถึงครับ
ๆอ๋อน้ำมันล้นน้ำมันล้น ตั้งมัน
เปิดเลยนะฮะกับเอิร์ธภัทรวีครับ
ไอ้โต๊ะเขาจะไหม้ป่ะวะ
collab กับคอปเตอร์
เออ
ตัวได้เลย
ไอ้
ไม่
นะครับวันนี้ collab กันนะฮะ
หนุ่มก็ให้ไปแล้ว
ต่อมาครับ Season 5ครับ collab กับบีนและพัฒสอนฮะ
ได้เยอะมากทุกคน ดูนะ ก่อนจะได้กินปากจะพองก่อน
โอ้โหผมต้องบอกเลยว่า
เราจะมาแล้วเหรอ
ว้าว
Season 5 นะฮะก็รู้จักกันอยู่แล้วบีนและพัฒสอนผมก็เป็นแฟนเพลงเขานะฮะ ชอบมากๆวันนี้ได้ดู collab
วิธีการเล่นน้ำตอนเช้า
หนาว เขาเล่นตั้งแต่เช้างงมากเขาเล่นได้ยังไง
ลองดมนี่
กินขี้ตะไคร่หรือเปล่า
อ่ะแล้วงานแคมป์วันไหนนะเดือนธันวา
เนี่ยแล้วมันก็ไปจุ่มน้ำแล้วมันบอกนั้น
แคมป์ไอ้นอร์ดิกเหรอ นอร์ดิกส่วนใหญ่จะพฤศจิ
ไม่ไม่ไม่แคมป์ไม่ใหญ่อะ
ไม่ใหญ่แน่นะวิ
จุดกลางเต็นท์อ่ะ
อ๋อจุดกลางเต็นท์ไม่รู้อ่ะมันขึ้นตอนไหนอ่ะ
แต่น่าจะธันวาแต่ว่ารู้สึกว่าศิลปินมันไม่ค่อยโดนใจก็เลย
โอ้โหตัวอะไรวะ
อือฮึ ไม่ค่อยมีศิลปินหรอกไปอ่ะมันจะมีแบบของกินเทศกาลขายของแล้วก็คนไปกลาง
ตัวเหี้ย
เยอะๆแล้วก็เดินเล่นในงานอ่ะเหมือนเปลี่ยนบรรยากาศอ่ะ
เออ
เหมือนงานอย่างนี้แหละแต่ว่าอันนี้มีดนตรีแต่อันนั้นคือแบบ
เอาไม่เห็นไง
ร้านขายของจะเยอะไง
เดี๋ยวมันออกเผื่อมันมีพิษ
นี่ไม่ได้เป็นน้ำ
มันไม่ออกอ่ะ
เออเอาน้ำให้เขาบ้าง
มิกกี้ มิกกี้ไปเร็ว
เอาหินผลักมันออก เจ๊เผื่อมันมีพิษเจม
ไม่มีหรอกในนั่นอ่ะ
มิกกี้ไปแล้วมันลอยไปเลย
แมงกี้ชอบจะหายขึ้นมาแล้ว
ความพยายามของเด็กน้อยในการจุดไฟนะคะ
มันจับไข่กูด้วย เราจะทำให้เห็นแตก
<laughs> อ้าวเหรอนึกว่าจะจุดไฟแล้วก็นั่งดมกลิ่นเหมือนเดิม
เจม
นะ ว่าวแม่ห่วย
เดียวแล้ว
แซ่บแซ่บโอ้โห
ที่จริงทัพพีตะหลิวเราก็มีนะ
ทำไมอ่ะมันเป็นไรอ่ะ
อร่อยด้วยมั้ง
<laughs> ทำไมเราใช้ช้อนวะ
มันมีอะไรเกิดขึ้น
งงหนักมาก เอาเติมน้ำมันอีกก็ได้นะน้ำมัน
โอ้ย
ไม่นะขาดความอร่อยอ่ะ
ใช่ปะ
เมนูวันนี้นะคะสปาเกตตี้ขี้เมา ที่หลังขอกระทะใบใหญ่กว่านี้นะเพื่อนๆ ใครก็ได้ไปซื้อมาสัก30 เซนนะ28 เซนไม่ไหว สงสารกระทะด้วย
ขาดความอร่อย
โอ้โหไปไหนวะ ถืออยู่นี่ไง